สวัสดีจ้า เซลก้อยคูโบต้าบ้านดุงจ้า คูโบต้าบ้านดุงอยู่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรจ้าร้านเฮาติดถนนบ้านดุงหนองเม็กเลยจ้าติดถนนใหญ่เลย มื้อนี้ก้อยจะมานำเสนอโปรโมชั่นส่งท้ายปีจ้า ตามมาเบิ่งจ้ามีรถรุ่นใดแน่ ตามมาเบิ่งจ้า จ้า รถรุ่นแรกเลยจ้า L สามสองหนึ่งแปด จ้า L สามสองหนึ่งแปด ของเฮานี่เนาะจ้าเฉพาะตัวรถนี่สี่แสนสองหมื่นหกพันจ้า ใบมีดด้านหน้าสี่หมื่นสี่พันแปดร้อย ผานพ่วนหาสามหมื่นสามพันสี่ร้อย โรตารี่ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยนะจ้า อันนี้คือราคารวมตัวรถใบมีดผานหาโรตารี่เนาะจ้า ราคารวมก็จะตกอยู่ที่ห้าแสนหกหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยบาทจ้า ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษจ้า รับรถจ่ายศูนย์บาทไปเลยจ้า หรือว่าเอิ้นว่าฟรีดาวน์เนาะจ้าอ่าซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้าผ่อนนาน แปด ปีจ้า หรือว่าเราจะผ่อนเป็นปีได้เลยเด้อจ้า โปรโมชั่นสุดพิเศษเลยตอนนี้เนาะจ้า อันนี้คือ L สามสองหนึ่งแปด SP จ้าเหมาะสำหรับลูกค้าไรมันไรอ่าเฮ็ดหน้าเนาะจ้า L สามสองหนึ่งแปด SP อ่าค่างวดรายเดือนนี่ก็จะตกอยู่ที่ แปดพันสองร้อยเจ็ดสิบหก บาท หรือว่า เก้าสิบหก งวดเนาะจ้า อันนี้คืออ่ายกตัวอย่างรายเดือนจ้า ส่วนรายปีจ้า รายปีมีงวดน้อยนี่ก็จะตกเอ่อปีละ เก้าหมื่นเจ็ดร้อยยี่สิบแปด บาทจ้า มีงวดน้อยเนาะจ้า ปีหนึ่งมี สิบสอง เดือนเนาะจ้า เดือนที่หนึ่งถึงเดือนที่สิบเอ็ดก็จะได้จ่ายทีละ สองพัน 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 ไปเรื่อยๆ สิบเอ็ด เดือนจ้า พอตกรอบปีเดือนที่ สิบสอง ก็จะจ่ายอยู่ที่ เก้าหมื่นเจ็ดร้อยยี่สิบแปด บาทตั้งหากจ้า อันนี้คือลูกค้าอ่ารายปีมีงวดย่อยแล้วจ้า เลือกได้หลายแบบจ้า หรือว่าจะเอาเป็นปีเลยก็ได้จ้า นี่เฮายกตัวอย่างรายเดือนกับรายปีมีงวดน้อยเนาะจ้า อันนี้คือ L สามสองหนึ่งแปด SP จ้า อันนี้คือรับรถที่ศูนย์บาทจ้า ว้าว ดาวจ้า อันนี้คือ L สามสองเฮาเนาะจ้า จ้าข้างกันนี้เนาะจ้า ก็จะเป็น L สี่ศูนย์หนึ่งแปด SP จ้า L สี่ศูนย์หนึ่งแปด SP เนาะจ้าอ่าเฉพาะตัวรถห้าแสนหนึ่งหมื่นจ้า ใบมีดด้านหน้าอยู่ที่ห้าหมื่นหนึ่งพันบาทจ้าอ่าผ่านพ่วนหาอยู่ที่ สามหมื่นแปดพันสี่ร้อยจ้า ลอตเตอรี่ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยบาทเนาะจ้า รวมอ่าตัวรถใบมีดผ่านหาลอตเตอรี่ก็จะตกอยู่ที่อ่าหกแสนห้าหมื่นเจ็ดพันบาทจ้าหกแสนห้าหมื่นเจ็ดพันบาทนะจ้ารับรถไปเลยจ้า โปรโมชั่นสุดพิเศษฟรีดาวน์ได้เลยจ้า จ้าฟรีดาวน์เลยเลยจ้าอ่ายกตัวอย่างที่รายเดือนจ้ารายเดือนนี่ก็เดือนละ เก้าพันห้าร้อยแปดสิบเก้า บาท หรือว่า เก้าสิบหก งวดหรือว่า แปด ปีนะจ้าแปด ปีไปเลย แล้วก็ต่อมารายปีมีงวดน้อยจ้าอ่าเดือนละ สองพัน สองพันสิบเอ็ด เดือนจ้ารอบปีก็จะได้จ่ายอยู่ที่ หนึ่งแสนแป พันหกร้อยยี่สิบ บาทจ้าจ่ายอยู่ที่ แปด ปีนะจ้าอันนี้คือรายปีมีงวดน้อยจ้าอันนี้คืออุปกรณ์ สาม อย่างจ้าฟรีดาวน์ไปได้เลยจ้า พร้อมรถเลยจ้า บริการส่งฟรีจ้าค่างวดขึ้นอยู่กับเงินดาวน์จ้า นี่คือเหมาะกับเฮ็ดนานะจ้าหรือว่าไร่มันเฮานะจ้าอันนี้คือของโตเลยอ่ารุ่นยอดนิยมเลยจ้าสี่สิบแรงจ้า L สี่ศูนย์หนึ่งแปด SP จ้า จ้าอ่านอกจากจะมี L สี่สิบ แล้ว นอกจากคางกันนี้จ้า L ห้าศูนย์หนึ่งแปด SP จ้า L ห้าศูนย์หนึ่งแปด SP เนาะจ้าอ่าเฉพาะตัวรถที่นี่เนาะจ้าก็จะตกอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่น บาทจ้า หกแสนสี่หมื่น บาทจ้า ใบมีดดันดินหน้าอยู่ที่ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทจ้า ผานพรวนหกห้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อยบาทโรตารี่หกหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยบาทจ้ารวมอุปกรณ์ สาม อย่างแล้วจ้า ตัวรถใบมีดผานหกโรตารี่อยู่ที่ แปดแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยบาทจ้า ดาวเริ่มต้นที่ ห้าพัน บาทจ้า L ห้าศูนย์หนึ่งแปด จ้า รับรถไปเลยที่ ห้าพัน บาทเนาะจ้าผ่อนนาน แปด ปีจ้าจ่ายเป็นปีก็ได้ ยกตัวอย่างรายเดือนจ้ารายเดือนก็จะตกเดือนละ หนึ่งพัน หนึ่ง อ่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า บาทจ้า เก้าสิบหก งวดหรือว่า แปด ปีจ้า แล้วก็อ่ารายปีมีงวดย่อยเนาะจ้า เดือนที่ หนึ่งถึง สิบเอ็ด เดือนละ สองพัน สองพัน จ้าไปเรื่อยๆ สิบเอ็ด เดือนพอตกรอบปีก็จะได้จ่าย หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันแปดร้อยแปดสิบเก้า บาทจ้าจ่ายอยู่ แปด ปีเนาะจ้า อันนี้คือรายปีมีงวดย่อยเนาะจ้ายกตัวอย่างเนาะจ้า อันนี้คือ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด SP จ้า ค่างวดขึ้นอยู่กับเงินดาวน์จ้า แล้วก็จ่ายเป็นปีก็ได้จ้ารถรุ่นนี้เนาะจ้าใส่ลงไฮลงหน้าจ้า two in one ไปเลย รถรุ่นนี้ก็จะใส่เทิงอ่าคีบอ้อยจ้า เครื่องปลูกอ้อย เครื่องอัดฟางจ้า เอารถรุ่นนี้ไปใส่ก็คือเซตในคันเดียวเลยจ้า ว้าว จ้า อันนี้คือ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด SP จ้า โอเคจ้า เดี๋ยวลูกค้าท่านใดเนาะจ้าสนใจรถรุ่นต่างๆเนาะจ้า เดี๋ยวก้อยแนะนำอีกที่หนึ่งจ้า อันนี้คือรถรุ่น L ที่คูโบต้าบ้านดุงจ้า โอเคจ้า จ้าก้อยกับผ้าเบิงรถรุ่น L สามสิบสอง สี่สิบแรงห้าสิบแรงโปรโมชั่นสุดพิเศษไปแล้วเนาะจ้า โปรโมชั่นส่งท้ายปีเฮานี้นอกจากจะมีรถรุ่น L แล้วเนาะจ้ารถรุ่น B รุ่น M รถเกี้ยว รถขุดเนาะจ้า สอบถามกันเข้ามาได้อีกที่หนึ่งนะจ้า ค่างวดขึ้นอยู่กับเงินดาวน์จ้า จ้า คลิปส่งท้ายปีก้อยถือโอกาสเนาะจ้าอวยพรปีใหม่ให้ลูกค้าเนาะจ้า อ่า ขอให้ลูกค้าที่น่ารักทุกคนเนาะจ้า สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองจ้า ยิ่งใช้ยิ่งรวยตลอดไปจ้า สาธุจ้า ขอบคุณจ้า บ๊ายบาย